ครับวันที่สิบสองเมษายนนะครับขึ้นมาเบิง ลูกน้องปล่อยน้ำให้อ้อยแปลงพันธุ์อ้อยนะครับ อ้อยเกิดดีนะครับแน่น แต่ฝนบ่ตกนะครับ ได้เดือนกว่าฝนบ่ตก ต้องมาปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำเขาลองอ้อย นะครับ ปล่อยพอท่านได้ถือน้ำ ตอนนี้ปล่อยน้ำไปแล้วนะครับเมื่อหนึ่งก็ได้ประมาณหกแถวนะครับ จากเดิมที่เคยปล่อยได้เมื่อละสิบแถว น้ำซึมลึกนะครับน้ำซึมลึกอัตราการไหลก็ช้า นะครับและการปล่อยก็คือต้องปล่อยเทื่อละแถวนะครับปล่อยเทื่อละสองแถวบ่ได้ครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะไหลซึมลงใต้ดินไหลแล้วก็ไหลบ่ถึง ต้นแปลงพุ่นนะครับจะช้านะครับ เคยลองมึงแล้ว ได้มือละสี่แถวเองนะครับก็เลยต้องปล่อยเทื่อละแถวเพื่อให้อัตราการไหลนี่เร็วขึ้น พันธุ์นี่เป็นพันธุ์ตองหนึ่งนะครับ ซี เอส บี ศูนย์ แปดขีดหนึ่ง หนึ่งสามโตนะครับ ครับเดี๋ยวเบิ่ง พันธุ์ขอนแก่นสามนะครับ ตัวนี้คือขอนแก่นสาม นะครับให้น้ำไปแล้ว ตัวนี้คือขอนแก่นสาม ตัวนี้คือตองหนึ่งนะครับ ใบจะแตกต่างกันนะครับ ปลูกมือเดียวกัน ตัวนี้จะสีเข้มกว่า แตกหนอดีกว่า แตกหนอดีกว่านะครับ ตัวนี้จะ แตกหนอ หน่อยกว่ารู้สึกว่าจะเกิดซ่ากว่านะครับ ครับเป็นแปลงพันธุ์อ้อย โรคบ่มีนะครับใบขาวบ่บ่เห็นเลย นะครับบ่มีโรค เนี่ยทั่วไปนะครับ